วัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการสอนตัดผมฟรีนะครับ วันนี้อาจารย์ลิต้าหนองคายจะมาให้ความรู้ตัดผมทรงอะไรอาจารย์
อ่า เบอร์หนึ่งค่ะ skinhead เบอร์หนึ่ง
ครับ
ลูกค้าบอกว่าเบอร์หนึ่ง
เอาสั้นๆเลย
อ่า
ความยาวไม่เกินสามมิลลิเมตรนะครับ ที่ได้นะตอผมเนี่ยที่ได้
ใช่ ใช่ เนี่ย นี่คือเบอร์หนึ่งค่ะ
นะครับ
เบอร์หนึ่งแค่นี้นะคะ
ตัดง่ายๆสบาย
อ่า ไถจวดจวดจวด เดี๋ยวก็เสร็จแล้วค่ะ ห้านาทีก็ถือว่านานนะคะ
ๆอาจารย์นอนนอนอิ่มใช่ไหมวันนี้หน้าใสเลย
อือหือ
นอนอิ่มนอนหลับสนิทสนิทใช่ไหม
น่าจะสนิทเปิดพัดลมสองตัวกระแทกใส่ตัว ร้อนจนพัดแทบจะเอาลมพัดลมไปสิงไว้ในตัว
<laughs> ครับ
ปกติทุกปีจะเปิดพัดลมเข้าข้างฝา แล้วก็ให้ไอมันกระแทกตัว
ครับ วันนี้ก็
ปีนี้เปิดสองตัวค่ะ
กระแทกตับเลย
อ่า แทบจะมาวะสิงเข้าไปในตัวเลยค่ะ ความร้อนปีนี้
ครับ
โทษถังกะละมังกะละแม
ครับ
แล้วเป็นคนที่ไม่ชอบนอนพัดลมไม่ชอบนอนแอร์ด้วยโอ้ยพระเจ้าช่วยกล้วยทอดปีนี้
ครับ
มึงจะร้อนอะไรขนาดนั้น
<laughs> ครับตอนนี้อาจารย์ลิต้าก็ไถค่อยๆไถขึ้นไปนะครับ รับโทรศัพท์ไปก่อนก็ได้พี่รับไปเลย
รับเลยมีปัญหา
ถ่ายได้
รับได้รับได้ พูดเรื่องอะไรเราดีรับฟัง
ครับ
ครับ
<laughs>
อ๋อตัดผมครับผมครับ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 ร้อยหนึ่งครับผมร้อยหนึ่งครับครับผมครับ
อาจารย์ลิต้าก็ไถนะครับ ย้อนต่อนะผมมันชี้ไปข้างล่างนะเราก็ไถสวนสวนขึ้นนะ
อ่าลองย้อนสิ
ผมมันชี้ไปข้างหน้าแล้วก็ไถสวนต่อขึ้นมานะครับแค่นั้นเองดูที่ทางว่าตอผมมันชี้ไปไหนนะครับเราก็ไถย้อนต่อไปตรงนั้นแหละไถหลายๆรอบเนี่ยซ้ำๆซากๆย้ำๆ
เพราะว่าไถรอบเดียวมันไม่สามารถจะตัดผมได้หมด
ครับ
เราก็ต้องไถซ้ำๆบางทีใช้ครึ่งหวีเก็บไอ้ครึ่งปัตเตอร์เลียนเก็บ เพราะถ้าครึ่งปัตเตอร์เลียนมันจะเก็บได้เนียน
ครับ
ซึ่งช่างก็ต้องรู้อยู่แล้ว แต่ถ้าใครเพิ่งเข้ามาดูก็รับรู้ใหม่นะคะ เก่งแล้วอย่าดู
ข้ามไปเลยใช่ไหมอาจารย์
ข้ามไปเลย ใครเก่งแล้วอย่ามาดูนะ หนูอาย
อืมครับตอนนี้หนูก็อายุหกสิบห้าแล้วนะ
หกสิบห้าแล้วค่ะ
เห็นได้ข่าวว่ามีจะมีคนมาแจกเงินใช่ไหมเดือนละสามพัน
อ๋อแน่นอนค่ะ รออยู่ค่ะ
รอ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 อยู่รอรอเอาเงินมาซื้อหวยอยู่
รออยู่ค่ะ รอซื้อหวยอยู่ค่ะ
<laughs>
ไม่ได้มึงจุดธูปแช่ง อืม
นะครับรอใช้เงินเพียบเลยนะครับเดือนละสามพันเนี่ย
อ่า เดือนละสามพันใช้ไม่หมดด้วยอุ้ย
ไม่รู้ว่าไม่รู้ว่าใครเป็นคนจะให้นะ
เออไม่รู้ใครให้ไม่รู้แหละ
อืมรอใช้อยู่ประชาชนรอใช้เยอะเลย
ทุก เพราะทุกคนพูดเหมือนกันหมดว่าจะให้สามพัน
ครับ
พรรคนั้นจะให้สามพันพรรคนั้นก็จะให้สามพัน
มีแต่คนจะให้เงินเท่านั้นเลย
มีจะให้เงินทั้งนั้นไม่ให้กูกูจุดธูปแช่งเลยมึงคอยดูกูแช่งแม่นด้วย
นะครับตอนนี้ก็ใช้ลองฟันเบอร์หนึ่งนะครับไถบริเวณท้ายทอยนะครับไถสไลด์ขึ้นนะครับ
ฮะ ไม่รู้ก็ทุกพรรคบอกจะให้หมดแต่ไม่ใช่ว่าพรรคเดียวให้นะทุกพรรคนะ
ครับ
ไม่ให้มึงกูจุดธูปแช่งมึงแล้วมึงจะรู้เลยสำนึกเลยว่ากูแช่งแม่น
<laughs> แล้วก็ไถนะครับสไลด์ขึ้นนะ สไลด์ขึ้นนะครับ
อยากหาเสียงอยากเป็นนายกอยากเป็นนั่นเป็นนี่นี่ไม่
เออให้เงินกันจังเลยทุกพรรคเลยให้หมดเลยมีแต่พรรคนั้นให้พรรคนี้
แต่ไม่เคยได้
จะหาเงินจากไหนมาให้ยังไม่รู้เลย
ได้ไม่ได้ก็เดี๋ยวรู้นี่แหละ
เออไม่รู้ไม่ต้องให้นะไม่ให้โกรธเคืองเลยนะ
<laughs>
นางนางเคืองนะ
เออกิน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 เซ็นแล้วรอไว้แล้วเนี่ย
เออเซ็นรอแล้ว
เครดิตเครดิตไว้แล้วเนี่ย
โอ้ยสามพันนี่อีฉันใช้ไม่หมดด้วยอีฉันไม่รู้จะไปใช้อะไรตื่นเต้น
ครับ ตื่นเต้นนะ
ดูไอ้นี่อะไรดูดารัตจะให้จะให้ให้
ครับ
โอ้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 อย่าไปอย่าไปพูดถึงชื่อเขาบอกว่ามีแต่คนจะให้ก็พอ
ก็ ใช่ใช่เอา
มันไม่ใช่คนเดียวจะให้มันให้ทุกคน
ตอนนี้นะครับก็ใช้ ศูนย์จุดห้า นะครับตวัดขึ้นนะ
อ่า
นะครับ
เพื่อเก็บความเนียน
ให้มันกลืนกลืนนะ
ให้มันกลืนกันไป
ก็มีนะครับการเมืองปนๆหน่อยๆนะคลิปนี้นะครับ
เออ ไม่เราพูดถึงเอ้าก็เราจะได้เงินก็จะให้เราก็รอความหวังอ่ะ
อ่าเราก็ดีใจกันนะ
ความหวังของฉันซื้อหวยมันไม่ถูกนี่
อ่าลองรับรับเงินเลยรับเงินเดือนดีกว่านะ
เออ หวยก็อั้นหวยก็อั้นอั้นงวดสี่สิบตัวสามสิบตัวสี่สิบตัวก็จะไปซื้ออะไรถูก
อืม
ลงทุนสูงแต่ให้น้อยอ่ะถูกมาก็ให้นิดเดียวไม่
ครับ
จ่ายมาแต่ซื้อหวยจ่ายเต็มแต่ว่าจ่ายจ่ายครึ่งเดียว
คุ้ม เออจ่ายจ่ายครึ่งเดียวเวลาเก็บเก็บเงินเราเต็มอ่ะ
นี่ยังไง
โอ้พอถูกให้
ให้ให้ครึ่งเดียว
ให้ครึ่งเดียว เฮียเริ่ม
บัวถล่มค่ะอาจารย์
เออไม่แล้วแล้วไม่ใช่ว่าเอออั้นห้าตัวหกตัวนะอั้นหกสามสิบตัวบางงวดอั้นสี่สิบตัวไปกลับโอ้โห
สิบกว่าตัว
อืมเยอะมากเลย
พระเจ้าช่วยกล้วยทอด แล้วกูต่อไปไหนไปถูกอ่ะ
<laughs>
จะซื้อตัวไหนก็อาเลขอั้นค่ะจ่ายครึ่งหนึ่งค่ะจ่ายเท่านั้นเท่านี้ค่ะแต่ก่อนไม่อั้นสามตัวนะเดี๋ยวนี้สามตัวก็อั้นนะคะ
ใช่ โอ้ยครับ ตอนนี้ก็ใช้ตะเลียนตวัดตวัดเก็บบริเวณท้ายทอยออกนะครับหลังใบหูหน้าหูหลังหูตอนนี้
เสร็จแล้วค่ะ
อาจารย์ ก็ใช้นะครับยอดฟันศูนย์นะ
<laughs>
เก็บเก็บเก็บ
เสร็จแล้วค่ะเห็นไหมคะ
ไม่ถึงหก
เรา
แป๊บเดียว
นาทีนะเสร็จแล้ว
หวังลมหวังลมแรงเปิดปลูกไม่ได้โชคลาภ
ตอนนี้ขอบคุณอาจารย์ลิต้าแล้วขอบคุณคุณพี่นายแบบมากนะครับที่อนุญาต ให้ถ่ายวิดีโอสอนระบบลง YouTube นะเพื่อเป็นวิทยาทาน
เอาหวีลองลองไล่ไล่ไล่ไปเรื่อยเปื่อยไล่เพื่อความสนุกสนาน ตรงไหนตรงไหนเป็นหลุมเป็นบ่อก็ยืดผมเขาขึ้นไป สะบัดสะบัดผมไปให้เก็บให้มันเนียน มันละออตานิดนึงค่ะปั๊บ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  เห็นไหม โอเค
เสร็จแล้วนะครับ
เสร็จแล้วเดี๋ยวตัดขอบนิดนึง
ตัดตัดขอบนิดหน่อย
ปัตตาเลี่ยนตัดขอบก็อุ้ยพระเจ้าช่วยกล้วยทอด ซื้อกี่อันกี่อันก็ไม่เคยดี คนอื่นเขาซื้อได้ดีดีเราซื้อทำไมไม่ดีสักที ใครสาปแช่งฉันไว้ว่าให้ซื้อแล้วไม่ดี อืม
พอตัดขอบจิกลากลงจิกลากลงนะครับแล้วก็ค่อยๆ เก็บรายละเอียดนะใจเย็นๆนะครับ สถาบันสอนตัดผมอาจารย์ใหญ่ตั้งอยู่ปากซอยพหลโยธิน ห้าสิบสอง ตรงข้ามตลาดสดนะครับยิ่งเจริญเขตสายไหมนะครับกทม เดินทางรถไฟฟ้า บี ที เอส มาลงที่สถานีสะพานใหม่ออกประตูสี่เดินเข้าซอยไม่เกินห้าสิบเมตรร้านอยู่ขวามือนะสถาบัน
เดี๋ยวนี้ดีมาที่บ้าน
รับสอนตัดผมชายตัวต่อตัวนะหลักสูตรเร่งด่วนนะครับ
ที่ห้องที่อยู่อ่ะ เขาเปลี่ยนหลังคาให้ใหม่
เข้ามาได้นะครับศูนย์หกสองห้าสี่แปดสามเก้าเก้าเก้า
ทุกทีเป็นสังกะสีนะ
ศูนย์แปดหนึ่ง
ร้อนชิบหาย
เก้าแปดห้า หกสองสามสี่ ช่างใหญ่นะครับเพชรมหาชนนะครับ รายงานนะวันนี้วันเสาร์ที่ ยี่สิบพฤษภาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะ วันนี้ลาไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยสวัสดีครับบ๊ายบาย